วิธีล้างเครื่องประดับทองให้เงางามใน 5 นาที เครื่องประดับทองทุกชนิด เวลาเราใช้ไปแล้ว จะมีคราบหมองและคราบเหงื่อไคลต่างๆ คราบดำๆติดตามซอก เดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาแนะนำวิธีการล้างเครื่องประดับทองทุกชนิด ให้เงางามใน 5 นาที สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ มีแนวทางดีๆ เมื่อเรามีเครื่องประดับทองหลายชนิดนะครับ กำไลทอง เป็นทองคำนะครับ เลสทองคำ แหวนทองคำ พระเลี่ยมทอง ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานแล้วเครื่องประดับทองแบบนี้เกิดการหมองคล้ำมีคราบเหงื่อไคลและคราบดำๆติดตามซอก ยิ่งแหวนแบบนี้นะครับ จะมีคราบดำๆติดตามซอกเต็มไปหมดเลยครับ แต่วันนี้ทางช่องนิไทย p.channel นะครับ มีแนวทางดีๆ ง่ายๆ ล้างเครื่องประดับทองให้กลับมาเงางามเหมือนใหม่ได้ใน 5 นาทีเลยครับ โดยเราจะเตรียมภาชนะเป็นแก้วก็ได้นะครับ เราจะเติมน้ำอุ่นลงไป แค่นี้ก็พอครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาใช้เป็นน้ำยาล้างจานเทใส่ลงไปรวมครับ แล้วเราใช้นะครับ เป็นเครื่องประดับทองใส่ลงไปรวมแบบนี้ ทิ้งไว้ประมาณนะครับ 5-10 นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ เมื่อผ่านไป 5-10 นาทีแล้ว เราจะต้องเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะอีกหนึ่งอย่างนะครับ เสร็จแล้วเรานำเครื่องประดับทองอย่างแหวนแบบนี้ขึ้นมาจากน้ำเลยครับ คราบเหงื่อไคลและคราบดำๆจะหลุดออกไปหมดก่อนที่เราจะทำแบบนี้ เราจะนำแปรงเป็นแปรงสีฟันนะครับ มาขัดถูเบาๆ ทั้งด้านนอกและด้านใน เสร็จแล้วเรานำไปล้างในน้ำเปล่าอีกรอบ แล้วใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ดถูดู เครื่องประดับทองจะกลับมาเงางามเหมือนใหม่ โดยที่เราล้างเองง่ายๆ ไม่ว่าเครื่องประดับทองชนิดไหนนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูง่ายๆเลยครับ เครื่องประดับทองสวยงามดังเดิม